สวัสดีครับผม MILE NOIRNESS วันนี้จะมา Review Gashapon Rising Hopper Progrise Key นะครับนี่คือกาชาปอง Rising Hopper Progrise Key Ability Jump ด้านหน้าเป็นรูปของเจ้าตัวตั๊กแตนนะครับเปิดมาในรูปของโครงสร้างตัวเหล็กตัวตั๊กแตนนะครับผม สี พร็อกไรซ์คีย์นี่คือเป็นสีเขียวนีออนกับสีดำนะครับผมลำโพงตรงนี้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้านข้างปุ่มเองตรงนี้ปุ่มเดียวนะครับผมด้านหลังใส่ถาดอาร์สีสองกันนะครับผม ด้านข้าง ด้านล่าง ด้านบนก็เล่นไม่ได้นะครับผม โอเคครับเราฟังเสียงกันดีกว่านะครับผม
Jump to the sky turns to a rider kick.
Shut Riser.
A jump to the sky turns to a rider kick.
Metsubo Shinrai dot net.
A jump to the sky turns to a rider kick.
ก็มีแค่นี้นะครับผม ครับก็จบคลิปแล้วครับกับการ Review Gashapon Rising Hopper Progrise Key นะครับผมก็จบเพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ